นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภูมิเวสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ตีติ บัดนี้ กับผม และอาตมาภาพ จะแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญาเพิ่มพูนปุญญาราศี ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในงาน ที่ทำบุญ อุทิศส่วนบุญกุศล ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วในค่ำคืนวันนี้ แก่คือคุณแม่ สุข แสงทองและ ส่องแสง อายุ 69 ปี โยมมารดาของท่านพระครูวิสิทธิ์สารการ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชัยยติการาม กรุงเทพมหานคร ประจำคืนวันนี้คือวันที่ 16 ได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาและก็สวดอภิธรรม ท่านเจ้าภาพที่ได้มาเป็นเจ้าภาพทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้ท่าน ให้คุณแม่ท่านพระครู ในวันนี้ แล้วก็มีสำนักงานเจ้าคณะจังหวัด โดยพระราชปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดพะเยา คณะสงฆ์วัดวิชัย ยาติการามกรุงเทพมหานคร สหภูมิ พะเยา ในกรุงเทพมหานคร วัดพุทธชินวงศ์ นอร์เวย์ และญาติโยม คนไทยใน นอร์เวย์ ได้มาเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วย ญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ญาติโยมทั้งหลาย ที่มาร่วมในค่ำคืนกันนี้ ก็เป็นเจ้าภาพ ทุกๆท่าน อาตมาภาพ ก่อนอื่น ก็จะ ได้พูดถึง เรื่องส่วนตัว เพราะอาตมาภาพนี้ เป็นเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็อยู่จังหวัดพะเยา แล้วก็ท่าน พระภิกษุสามเณร อยู่ที่จังหวัดพะเยา เอาจังหวัดพะเยาก็ไปอยู่ที่วัดพิชญาติ ยกตัวอย่างว่าท่านเจ้าคุณราชแล้วก็ท่าน พระครูไทย แล้วก็ หลายๆรูป ความจริงอาตมาก็อยู่กรุงเทพมาเหมือนกัน ก็ขอย้ำว่าที่อยู่กรุงเทพนั้นสมัยนั้นสหภูมิ จังหวัดพะเยาพระภิกษุสามเณร อาตมาก็เป็นกรรมการเป็นผู้ตั้งสมัยก่อน นะ เป็นกรรมการชุดแรก อันนี้ก็ขอพูดเสริมมานิดหนึ่ง ตอนนั้น อาตมาอยู่วัดสัมพยา แล้วก็ ในกรุงเทพ ญาติโยมทางเหนืออยากจะ กินก๋วยสลากหรือสลากพัด คณะกรรมการอาตมาเป็นต้นก็ได้ประชุมกัน รวมกับญาติโยม ชาวเยาเชียงรายเพราะจังหวัดพะเยานั้นอยู่ในจังหวัดอยู่ในเขตจังหวัดเชียงราย เราก็ได้กรรมการกันหลาย อันดับแรก ตอนนั้น พากันไปหา เจ้าวรกรรมบัญชา ท่านยังมีชีวิตอยู่ ให้ท่านเป็นประธานกินก๋วยสลาก ไปกับคนศรียนต์ศรีสมุทร แม่สาย ก็ไปกันท่านก็สนับสนุน ก็ได้จัดตั้ง สหภูมิพะเยามาถึงปัจจุบันนี้ อันนี้ก็ขอเพิ่มอีกนิดหนึ่ง วันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมทำบุญทักษิณานุปทาน ท่านเจ้าภาพก็ได้กล่าวไปแล้วพร้อมทั้งญาติโยม ก็เพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญกุศล ให้ คุณแม่ของท่านพระครูไทย และก็เป็นคืนสุดท้าย ความจริงนั่น เรื่องความตายท่านทั้งหลายก็ ทราบอยู่แล้ว ตายก็มาจากติ เอาสระอิเป็นอายะ ติแปลว่าสามเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คำว่าตาย เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมา เท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นไม่มีเหลือ อันนี้คือเป็นสัจธรรม วันนี้คุณแม่ ของท่านพระครู ได้เสียชีวิตไป ในครอบครัวหนึ่งก็คือพระเอกมีอยู่สองคือคุณพ่อกับคุณแม่ ในครอบครัว แต่อาตมาให้ความสำคัญของคุณแม่เป็นพระเอกเป็น พระเอกอันดับหนึ่ง คุณพ่ออันดับสอง เพราะฉะนั้น คำว่า มาตาคือผู้ให้ดื่มสิ่งน้ำมนต์น้ำนม ปิตาคือผู้ปกป้อง ถ้าพูดภาษาสันสกฤตมารดา มารดา อันนี้ก็เป็นศัพท์ ท่านทั้งหลาย คนเราเกิดมา ในเมืองมนุษย์ แล้วก็โลก มันมี มากมาย แต่โลกของมนุษย์เนี่ยถ้าใครเกิดมาแล้ว มาอยู่เกิดมาเป็นมนุษย์เขาว่าคนมีศีลห้า มาแล้วจึงได้เป็นมนุษย์ และในเมืองมนุษย์นี้ ทำได้ทุกอย่าง ทำบาปก็ได้ทำบุญก็ได้ ทำกรรมดีกรรมชั่วได้หมดมีในเมืองมนุษย์แห่งเดียว ที่อื่นไม่มี บนสวรรค์บนนรกไม่มีการทำบุญทำบาป ใครอยู่นรกเพียงแต่ไปเสวยกรรมเท่านั้น บุญอยู่บนสวรรค์ก็เพียงไปเสวยความดีคุณงามความดีเหมือนกัน จะทำบุญทำบาปไม่มี มีในเมืองมนุษย์เท่านั้น พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสว่าอย่าประมาท นะ พยายามทำความดีแล้วก็เว้นความชั่ว อันนี้แหละท่านทั้งหลาย คนเรานะเกิดมาตามหลักสากลน่ะมีอายุแค่ 30,000 วันเท่านั้นนะ 30,000 วัน ท่านลองบวกว่า 30,000 วันแล้วได้กี่ปีก็คงประมาณ82 83แล้วนี่แหละ ได้แค่ 30,000 วันอันนี้ตามหลักที่เขา พูดกันมานะเป็นแบบสากล อันนี้ก็พูดถึง เรื่องอายุ วันนี้ อาตมาก็อยากจะเสริมเรื่องอายุ ความจริงคุณแม่ ของท่านพระครูก็มีอายุ 69 ปี ก็อยู่ในวัยชรา เก็บ70แล้ว ถือว่าจะ70ก็ได้ คนมีอายุยืนนั้น ตามพระไตรปิฎก หลวงพ่อประยุทธ์ท่านบอกว่า มี5 อย่าง คนจะทำให้อายุยืนอันนี้มาจากพระไตรปิฎกนะ อาตมาก็เอา มาพูดมาแสดงพระธรรมเทศนาหรือ มาให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย มี5 ประการ ประการที่1สัปปายะกาลี ทำอะไร ต้องสร้างให้มันสบายสบายทำอะไรให้มันสบายเลยข้อหนึ่ง อันนี้เป็นอยู่ในพระไตรปิฎก สัปปะกาลี ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ทำให้สบายง่ายๆไม่ว่ารับประทานอาหารหรือ อะไรอะไรก็ให้มันสบายอย่าไปเครียด อย่าไปวุ่นวาย อย่าไปหงุดหงิด อันนี้ข้อที่หนึ่ง ท่านทั้งหลายลองคิดว่าถ้าเราทำอะไรให้มันสบายไม่ว่าซักผ้าอะไรมันสบาย บางคนก็ร้องเพลงไปสนุกสนานเลยนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรทำงานข้าราชการก็ทำไปสบายสบาย อันนี้ก็ว่า จะเกื้อกูลอายุให้ยืน ข้อที่สองสเป มัตตัญญู ในสิ่งสบายข้อหนึ่งเนี่ยต้องให้พอประมาณ นะท่านบอกว่าอย่างนั้นนะ ท่านทั้งหลายทำอะไรต้องพอประมาณเขาเรียกว่ามัชฌิมปฏิปทา ไม่เคร่งมากไม่หย่อนมาก บางคนทำงานบางคนนี่เอาจริงเอาจังนะ ไม่ว่าปฏิบัติธรรมเหมือนกันอะถ้าปฏิบัติธรรมเอาจริงเอาจังก็ไม่บรรลุหรอก เราทำให้มันสบายสบายแล้วก็พอประมาณด้วย อะไรสบาย ไม่ว่ารับประทานอาหารก็ว่ารับประทานแบบสบายสบายเนี่ยจะไปรีบ นะ หรือทำงานอะไรก็อย่าไป อันนี้แบบว่าเรา ทำยังไงให้เรามันสบายทำกับข้าวกับปลา ทำการงาน อันนี้เป็นข้อที่สองให้พอประมาณ ข้อที่สาม ปรินตะโภชี รับประทานอาหารที่มันย่อยง่าย เช่นว่าเคี้ยวให้ละเอียดอันนี้ก็คือมันช่วย เกื้อกูลให้อายุยืนให้สุขภาพกาย ให้สุขภาพกายดีขึ้นนะเนี่ย รับประทานอาหาร ที่มันย่อยง่าย เช่นว่าเคี้ยวให้ละเอียด แต่ว่าพูดถึงเรื่องอาหารนี่ ท่าน ก็คงจะรู้กันหมดอะว่า รับประทานอาหารแบบไหน ที่มันมีประโยชน์ จะรักษาสุขภาพของเรา ข้อที่สี่ กาลจารี ประพฤติตนให้เหมาะสมกับกาลเวลา คำว่าประพฤติตนให้เหมาะสมกับกาลเวลาก็หมายถึงว่าทำอะไรให้ถูกเวลาให้เป็นเวลา นะและให้เหมาะสมกับเวลานะ ให้รู้จักเวลาเนี่ยทำอะไรให้เป็นเวลา รับประทานอาหารก็ต้องให้เป็นเวลา อย่าทำอะไรก็ให้เป็นเวลา อันนี้ก็คือ บางคนก็อาจจะ นอนกลางวันแต่ว่าทำงานกลางคืนก็มันก็ผิดเวลานะมันก็ผิดเวลา รับประทานอาหารด้วยกันอะ ทำรับประทานผิดไม่เป็นเวลาแล้วมันก็จะเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคลำไส้ละ ทำอะไรให้ถูกเวลา นะ
นี่ไง
และก็ให้พอเหมาะสม
ตู้ประธรรมเลย
กับเวลาด้วย นะอันนี้เป็นข้อที่สี่ มันจะเกื้อกูลให้มีสุขภาพกายดีขึ้น อันที่ห้าพรหมจารี คือประพฤติตนให้ พอสมควรแก่พรหมจรรย์ หมายถึงว่า มีคุณธรรม รู้จักธรรมะหรือว่ารู้จักบริหาร จิต รู้จักบริหารกาย นะสักสองอย่างนะ พรหมจารีเนี่ย จะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพจิต ถ้าใครควบคุมจิตได้ บริหารจิตได้ สุขภาพมันจะดีนะ คำว่าจิตในนี้ก็คือบางทีมันบางคนเนี่ยมันควบคุมจิตไม่ได้ กระวนกระวาย จิตวุ่นวาย หรืออาจจะโมโหเป็นเจ้าอารมณ์อยู่ตลอด เป็นเจ้าอารมณ์ตลอดนี่คือคนควบคุมจิตไม่ได้แล้ว เพราะนั้นคนที่โมโหเจ้าอารมณ์หรือแบบคนที่โกรธ หัวใจมันจะเต้นไว หัวใจมันจะเต้นไวนะ ท่านทั้งหลาย มาวัดหัวใจความดันมันจะขึ้นเลย ถ้าคนเราหัวใจปกติเต้นสม่ำเสมอไม่โมโหโทโส ไม่เครียดทำอะไรให้มันสบายสบายไม่เครียด ความดันไม่ขึ้นหรอก สัตวแพทย์ท่านบอกว่าเต่านะอายุยืนที่สุด ก็เพราะว่า เขาวัด แพทย์ได้วัดหัวใจเต่ามันเต้นช้าเต้นช้า เต่าจึงอายุยืนอันนี้ก็สืบทอดท่าน หลวงพ่อประยุทธ์ เพราะฉะนั้น อันสุดท้ายนี่สำคัญนะเรื่องพรหมจริยเรื่องว่า ควบคุมจิต เขาเรียกว่าสุขภาพจิตกับสุขภาพใจกาย บางคนนี่ มีสุขภาพ กายรับประทานอาหาร ให้ถูกต้องครบห้าหมู่สุขภาพออกกำลังกายเป็นต้น ดี แม้แต่จะเป็นนักกีฬา สุขภาพร่างกายดีแต่ถ้าจิตใจทรุด จิตใจวุ่นวาย มันไม่เท่ากันละ สุขภาพดีแต่จิตใจมันต่ำ มันหมายถึงคำว่าต่ำละแม่ละหมายถึงว่าสุขภาพจิตไม่ดีละ จะมีเงินมีทองอย่างไรก็ตาม ถ้าจิตมันทรุดแล้วก็อายุสั้นอายุสั้น อันนี้พูดถึงการควบคุมจิต ซึ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญ คำว่าจิตหรือใจเนี่ย ความจริงนี่ อย่างอาตมาภาพหรืออย่างกับผมอายุ87 และยังขอบคุณหัวใจขอบคุณลำไส้ขอบคุณกระเพาะ ไม่เป็นโรคกระเพาะไม่เป็นโรคลำไส้ มาถึงเรื่อง87แล้วก็หัวใจเนี่ย87เนี่ยมันไม่ได้พักผ่อนเลย อันนี้ก็ตามที่คุณหมอได้พูดนะไม่พักผ่อนมันจะเต้นอยู่ตลอด เต้นเต้นแต่ เรานอนหลับตาเราก็หลับเลยหูก็ไม่ได้ยินร่างกายก็ ปล่อยหลับไปในตัวแต่ใจเต้นอยู่ตลอดเต้นเต้นเต้นมันทำงานหนัก ไม่หยุดเพราะนั้นเราก็ต้องสงสารขอบคุณหัวใจที่เรามาอายุถึงขนาดนี้ ขอบคุณลำไส้ขอบคุณกระเพาะหลายอย่าง อันนี้ก็หนึ่งพูดถึงสุขภาพ อาตมาก็ยกมาพูด ตามท่าน อาจารย์ประยุทธ์ เป็นรองสมเด็จแล้วเนาะ ก็อยากจะให้ มีสุขภาพดีทุกๆคน วันนี้อาตมาได้ยกพุทธภาษิตว่า ภูมิเวสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้จักบุญคุณและตอบแทน นั่นแหละเป็นพื้นฐานของ คนดี นั่นทั้งหลาย กตัญญูรู้จักคุณแล้ว คำว่ารู้จักคุณก็คือนึกถึงคุณพ่อคุณแม่เรานั่นแหละ หลับตาถ้าเราจะโกรธในคุณพ่อคุณแม่ก็หลับตา นั่งสมาธิ ตั้งแต่เราอยู่ในท้อง นึกกันมาเดี๋ยวก็หายความโกรธ หาย นึกนั่งพิจารณามาเป็นตอนเป็นตอน เพราะใน มันจะมีอยู่ใน ประโยคสี่หรืออะไร เมื่อก่อนนี้มันอยู่ในประโยคสี่ที่ พระเถระเชียงใหม่แต่งอ่ะ ประโยคสี่บอกว่า บรรดา พ่อแม่ พ่อกับแม่เนี่ย แม่น่ะสำคัญที่สุด ซึ่งไม่มีใครเหมือน มีกิจที่สำคัญไม่มีใครเหมือน ท่านบอกอย่างนั้นท่านทั้งหลายคงจะรู้ว่าพ่อแม่ทำอย่างไรบ้าง โอ้ตั้งแต่อุ้มท้องมาอย่างนี้ อุ้มท้องมา ไปไหนก็ไม่ได้ 7-8 เดือน เป็นต้นรับประทานอาหารก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็เรา คลอดมา งานก็ของท่านก็ละเอียด พวกคุณแม่ ดูแลทุกอย่าง ไปไหนก็ไม่ได้ เป็นเวลานาน ถ้าจะพูดถึงทางไกลนะ แม่จะไปไกลมาก หรือว่าชั่งน้ำหนักกันก็ได้ แต่แล้วก็คุณพ่อก็ ท่านเป็นผู้ป้องกัน ป้องกันได้ครอบครัว คำว่าปิตาเนี่ยป้องกันได้ครอบครัวเพื่อป้องกันอันตรายเข้ามา อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงงานละเอียด สู้คุณแม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า รู้จักคุณ ก็มันมีหลายอย่างเนาะ รู้จักคุณเนี่ย ท่านเลี้ยงเรามาเราเลี้ยงท่านตอบ รักษาวงศกุลรักษาทรัพย์สมบัติ รักษาวงตระกูลแล้วก็รักษาทรัพย์สมบัติ ฟังโอวาท ของท่านเชื่อฟังท่าน อันนี้คือจุดประสงค์ความกตัญญู เพราะว่าอยากจะแสดงความกตัญญูจุดประสงค์ก็คืออยากจะให้ลูกหลาน หรืออยากจะสนับสนุนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าสอนเรื่อง ความกตัญญู มีไหนบ้าง ในคัมภีร์ในพระไตรปิฎกอะไรเนี่ย แม้แต่พระบิณฑบาต เอาอาหารไปเลี้ยงพ่อแม่ยังได้ ไม่บิณฑบาตไม่มีผิด นี่เป็นต้น หรือเกี่ยวกับว่าไม่เลี้ยงพ่อแม่ ด่าพ่อแม่โมโหพ่อแม่ มันก็เป็นกรรมนะกรรมหนักนะ ฆ่าพ่อแม่นี่กรรมหนัก คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่แล้วอยากจะยืนยันเท่านั้นนะจุดประสงค์ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คืออยากจะให้ลูกทุกคน ได้รู้ได้ซึ้งในพระคุณของพ่อแม่ เมื่อซึ้งแล้วจะปฏิบัติต่อพ่อแม่ตอนป่วยตอน เจ็บไข้ นะ จะดูแลพ่อแม่อย่างดีอย่างบริสุทธิ์ใจเลยนะ อย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะคนรู้จัก คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ารู้บุญคุณของพ่อแม่ทำอะไรให้บริสุทธิ์ใจไม่หวังอะไรทั้งนั้น เสียสละดูคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มที่เลยนั่นนะเขาเรียกว่า รู้จักบุญคุณ คำว่ารู้จักบุญคุณเนี่ยท่านชี้เอาบุคคล ชี้เอาคนที่ มีคุณธรรมเท่านั้นอ่ะอย่างอื่นไม่ชี้ ชี้คนที่ มีคุณธรรมอ่ะทุกประเภท แล้วก็ตอบแทน ตอบแทน อย่างพูดเมื่อกี้ก็บอกว่า รักษาวงตระกูลเชื่อฟังคำโอวาท แล้วก็ รักษาทรัพย์สมบัติเมื่อท่าน เสียชีวิตแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ท่าน มันมีจุดประสงค์ จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อรู้จักบุญคุณและก็ตอบแทนแล้ว ในครอบครัวก็มีความสามัคคี ก็สร้างสันติ คนมีความกตัญญูมันจะสร้างสันติในครอบครัว ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะไม่ทะเลาะเบาะแว้งนั่นแหละก็คือความมีความกตัญญู เพราะนั้นความกตัญญูจึงเป็นพื้นฐานของคนดี อย่างเรามี เมล็ดพันธุ์ดีๆถ้าเอาไปหว่าน ดินไม่ดีเขาว่าปุ๋ยไม่ดีมันก็ตาย แต่ถ้าดินดี เอาอะไรมาปลูกมันก็งอกงามคนเราก็เหมือนกัน ถ้ามีความกตัญญูแล้วถือว่ามีปุ๋ยดี นะ เพราะนั้นการจะคบคนเนี่ยท่านทั้งหลาย จะแต่งงานก็ตาม ต้องดูให้นานๆเขารักพ่อแม่เขาไหม ถ้าเขาไม่รักไม่เอาใจใส่พ่อแม่จะไปแต่งงานไม่ได้ ต้องดูด้วย แล้วไปลงมือค้าขายกับคนที่ไม่มีความกตัญญูอย่าไปทำเดี๋ยวมันหักหลังมันฆ่าได้นะ มันฆ่าได้ เพราะนั้น ความกตัญญูจึงสำคัญ และก็ตอบแทน อาตมาภาพก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาพอสมควร ในการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ อาจจะมีประโยชน์แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายมากน้อยก็ตาม ตลอดถึงบุญกุศล ของท่านทั้งหลายโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพวันนี้หรือท่าน ที่ได้มาช่วยงานศพตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็ดี ขอให้ส่ง บุญกุศลเหล่านี้ได้ส่งดวงวิญญาณ ของคุณแม่ของท่านพระครูไปสู่สุคติ ตามอัตภาพของท่าน อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณแม่ ของท่านพระครู อาจจะทำบุญมาและก็อาจจะมีลูกที่บวชเรียน ได้ประทำประโยชน์ให้แก่พระศาสนา เป็นผู้ปฏิบัติธรรม เผยแผ่ธรรมะ แต่เป็นผู้ที่ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ อนุเคราะห์ แก่ เยาวชนและแก่ญาติโยม บวชก็ไม่ได้บวชอยู่เฉยๆท่านทำประโยชน์ให้แก่พระศาสนา และประโยชน์สังคมมาก บุญกุศลอันนี้ทั้งคุณแม่และก็ท่านพระครู แล้วก็ญาติพี่น้อง ของ ลูกพี่ๆน้องๆของท่านพระครู อีกส่วนหนึ่งจะได้ส่งดวงวิญญาณของ คุณแม่ไปสู่สุคติตามอัตภาพของท่าน และอาตมาก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย บุญกุศลได้ย้อนปกป้อง แก่ท่านทั้งหลายให้มีความสุขมีความเจริญแคล้วคลาดอันตรายทั้งหลาย อาตมาแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลายุติแต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ